สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ วันที่เก้ากันยายน นะครับ เดี๋ยวก็มา พูดคุยกันต่อนะครับ วันนี้วกเข้ามา พูดคุยกันในส่วนของพระ ผงพลายกุมาร นะ พิมพ์ขุนแผนนะครับ เป็นขุนแผนพิมพ์ใหญ่ นะคุยกันอีก ในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ เพื่อศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับในแง่มุมต่างๆเพื่อนๆที่เข้ามาก็ ร่วมแชร์ประสบการณ์กันเข้ามาเนาะแล้วก็ใครมีอะไรยังไงก็น้อมรับ นะเพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับแล้วก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เป็นการศึกษาเป็นการเชิงกรณีศึกษากันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปพิมพ์ทรงอะไรต่างๆดูเนื้อหา ของ องค์พระก็ดีนะครับ สีสันวรรณะต่างๆเนาะ โอเคนะครับวันนี้จะคุยเรื่องอะไรกันดีเดี๋ยวช่วงนี้จะ วกกลับเข้ามาในเรื่องของขุนแผนปีหนึ่งห้ากันมากขึ้นสักหน่อยนะครับสลับสับเปลี่ยนกันไป นะครับ ก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับที่ยังไม่ได้ ไปถึง ทั้งหมดนะครับก็ติดตามกันไปนะครับฝาก กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ โอเคนะครับเพื่อนเพื่อนๆครับที่เห็นอยู่ข้างล่างตัวนี้เนี่ย เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับเป็นอีกหนึ่งพิมพ์พระขุนแผน พิมพ์วันนี้จะไม่ จะไม่พูดถึงนะครับแต่จะมาพูดถึงว่า ลักษณะขององค์พระนะครับ นะ หลายองค์มากๆที่เคยเห็นเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็คือ ผมจะเรียกว่าอะไรดีผมเรียกว่าผิวระเบิด ผิวระเบิดผิวระเบิดผิวพระระเบิด พระสร้างปีหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้ามานี้นะครับอายุประมาณนี้ นะครับดูนะครับผิวระเบิดไม่ใช่พระกรุพระ ที่มีอายุ มากมายอะไรนักนะครับแต่ดูลักษณะการ การเปลี่ยนสภาพการแปรเปลี่ยนสภาพนะครับเพื่อนๆก็ดูไปด้วยกันนะครับ นี่ผมเรียกว่าผิวระเบิดนะครับผิวแบบนี้ ผิวระเบิด นี่นะครับผิวระเบิด เขาจะดันขึ้นมา ผมเฝ้าสังเกตการการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับในในหลายๆองค์ก็เหมือนกัน ก็คือบางทีเราเอามาส่องดูเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงไป นะ มันเปลี่ยนมันผิดตาน่ะเป็นผิดตาไปนะเพื่อนผิดตาไปอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่น้อยๆองค์นะครับที่เห็นเป็นลักษณะแบบนี้มันก็มี เพราะฉะนั้นก็น่าจะเอามาพูดคุยกันสักเล็กน้อยเนาะกรณีศึกษานะครับเพื่อนนะนี่นะครับ ด้านข้างแบบนี้นะครับ ผมก็เรียกว่าผิวระเบิด ผิวระเบิดผิวระเบิด สาเหตุจะเกิดจากอะไรหนอ นะซึ่งเป็นมวลสารพอระเบิดออกมามันก็ให้เห็นเป็น เป็นมวลสารที่อยู่ข้างในครับ เราก็ให้เห็นมวลสารเนื้อของเขาที่ ที่อยู่ข้างใน อย่างองค์นี้นะครับเพื่อนๆองค์นี้ก็เป็นเนื้อข้าวเหนียวสุก เป็นเบื้องต้น นำอยู่แล้วทั้งหมด ถามว่าเนื้อว่านน้ำว่านมีไหมนะครับองค์นี้องค์นี้พอร่อนออกมาเป็นสีขาวก็แสดงว่า ว่านน่าจะเป็นลักษณะการแช่ดำๆคราบดำๆนี้อาจจะเป็นน้ำมันพระเจ้าตากนะครับ นะอาจจะเป็นน้ำมันพระเจ้าตากในคราบเพื่อนๆก็ดูไปด้วยนะ อาจจะเป็นคราบน้ำมันพระเจ้าตาก ตามตำราการสร้างพระของ หลวงปู่ทิมอิสริโก ก็จะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงสัมพันธ์กันไปหมด และก็จะฟันธงหนึ่ง สอง สามชัดเจนไปเลยนี่ก็คงจะลำบากนิดนึงแต่ก็ ก็สันนิษฐานได้ โดยสังเกตจากวรรณะผิวพรรณนี่แหละ แต่ผมเชื่อว่าปัญหาไอ้พวกนี้ไม่ใช่ปัญหาของเพื่อนๆหรอกที่กำลัง สนใจเคารพศรัทธาในบารมีหลวงปู่แล้วก็เข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นี่ เริ่มต้นลำบากครับไปไม่เป็นครับ เอายังไงดีอะไรใช่หรือไม่อะไรไง ไปไม่เป็นเลยครับแต่ศรัทธานั้นมีเต็มเปี่ยมอยู่แล้วก็จะเริ่มยังไงดี ก็ฝากก็ฝากมาติดตามไปเรื่อยนะครับท่านก็จะเห็น อะไรหลายๆอย่างนะครับ นะ เป็นข้อมูลเชิงกรณีศึกษาแลกเปลี่ยนกันนะครับเพื่อนนะ โอเคนะครับนี่นะ นี่ผิวระเบิดนะครับนี่ผิวระเบิดนี่ผิวระเบิดผิวระเบิดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยว มาคุยกันต่อนะครับ ครับแล้วก็ลักษณะขององค์พระนะ มันก็จะเหมือนกับพิมพ์ทั่วไปแหละนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงพิมพ์นะครับเพื่อนๆก็จะมาพูดคุยกันว่าผิวระเบิดมันทำไมระเบิด ผมคิดว่าอย่างนี้นะผมคิดว่าแล้วเนื้อหามวลสารเนี่ยความระเบิดหรือ ผิวพระที่ดันขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นมวลสารส่วนหนึ่งนะครับหนึ่งเกิดจากอาจจะเกิดจากความร้อนเกิดจากอุณหภูมิ นะครับของพระองค์นั้นๆนะครับ ว่าเขามีมวลสารอะไรอยู่ นะครับผ่านกาลเวลามามันก็จะดันปริแตกแยกออกมานะครับตามนั้นนะครับบางทีมันก็จะหดจะเหี่ยว ยุดย่อมย่อไปตามเหมือนกับพระสมเด็จหรืออื่นๆนะครับ นี่นะครับ ก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับแต่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ น่าจะเป็นความร้อนและเป็นสื่อพลังงานสื่อความร้อนอย่างหนึ่งละผมว่านะ เพราะอะไรเพราะนอกเหนือจากผิวพระจะระเบิดแล้วอันอันอื่นไม่ระเบิดแต่ว่าก็เป็น ลักษณะที่ให้เราได้สังเกตเห็นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเพื่อนก็ดูไปใช้วิจารณญาณ รับชมกันไปด้วยนะครับดูดูอันนี้มีผิวนะครับมีผิวสีวรรณะสีเหลืองของบ้าน ดอกทองปนเข้ามาด้วยนะ โอเคนะครับผมเรียกว่าผิวระเบิดนะครับเพื่อนๆนะเรียกผิวระเบิดเดี๋ยวมาดูกันสักหน่อยลอง ขยายดูประมาณหนึ่งก่อนที่มันจะเห็นหรือเปล่านะครับนี่นะ ก็ถือว่าแปลกดีนะครับแปลกดีก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการพิจารณา นี่นะครับ มาแบบนี้ก็ มันแสดงให้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับหนึ่ง มันไม่ใช่ปูนนะครับเพื่อน มันไม่ใช่ปูนพระโรงงาน นะครับมันก็เป็นมวลสาร นะในการส่วนผสมของการสร้างพระ มันก็ทำให้สบายใจนั่นเพื่อนเนาะสบายใจไประดับหนึ่ง นะครับนี่นะ ยากๆนะครับนี่ในการขยายดูผมพยายามอยู่นะครับ นี่นะครับเขาจะดันขึ้นมา ดันขึ้นมาก็จะเห็นมวลสารของเขา ดูด้านข้างมันดันไม่ใช่ว่าดันเฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่งมันดันทั้งหมดนะ บางองค์ก็ดันอย่างนี้แหละอันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้ดูเนาะข้างๆเขาจะดันขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ยเขาจะดันขึ้นมานะจากด้านข้าง ดันผิวขึ้นมาเหนือกว่าผิวเดิมนะครับ เดี๋ยวขอส่องดูส่องดูส่องดู เห็นไหมครับเนื้อข้าวเหนียวสุก รายล้อมด้วยสายแร่สายบอลบอลทองบอลทองคำบอลทองแดง นั่นแหละครับ ดำๆก็เป็น น้ำมันพระเจ้าตากก็ถือว่ามีเสน่ห์อีกนะครับใน รูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับพระขุนแผนองค์นี้นะครับ ผิวระเบิดนะครับเห็นไหมครับนี่เนื้อข้าวเหนียวสุกจะเป็นแบบนี้ ตำหนิพิมพ์ทรงพูดไปแล้วนะครับ เส้นบังคับพิมพ์อะไรต่างๆพูดไปแล้วนะ เนี่ยครับเขาจะกระจายอยู่เป็นบริเวณทั่วๆไปเลยนะครับ นะกระจายอยู่ทั่วไป นี่นี่ก็ใช่จุดนี้นะครับเขาจะระเบิดแบบนี้นี่ครับระเบิดระเบิดออกมานะระเบิดแบบนี้ก็มีขึ้นมาเป็นแผงก็มีเขาเรียกว่ามันฟูขึ้นมาก็เป็นผงพายก็มีแต่อันนี้มันจะเป็นเนื้อ ข้างในเพราะมวลสารเขาเยอะนะครับ มวลสารเขาเยอะ นี่ดูผิว ผิวที่มันเป็นผสมนี่นะครับดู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  มวลสารเยอะนะครับอะไรต่อมีอะไรนะอยู่ในนี้ปนเปกันอยู่ในนี้ต้องส่องดู เดี๋ยวในอนาคตผมจะหาวิธีการที่จะให้เห็นเนื้อสวยๆ นะครับว่าจะต้องทำอย่างไรให้เพื่อนได้เห็นกัน มาศึกษาไปด้วยกันนะครับอันนี้คือผมเรียกเองนะครับผิวระเบิด เป็นลักษณะหนึ่งที่เราเห็นแล้วก็แบบนี้เชื่อได้ว่าเลยนะครับเก็บเลยนะครับเพื่อนนะ เก็บเลยนะครับเก็บเลยอันอื่นเอาไว้ที่หลังนะครับเก็บเลยนะครับเนี่ยผิวพวกนี้นะครับไม่ใช่พระโรงงานแน่นอน ดูนะครับจะหาที่ไหนได้พระสภาพแบบนี้นะครับดูแบบนี้แม้ว่ามันจะไม่สวยจัดจ้านเหมือนกับอื่นๆแต่ว่าก็เราเอาพุทธคุณครับ เนี่ยนะครับเขาจะมาเป็นระยะระยะไปหมดเลยนะครับนี่นะครับนี่ เขาดันขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับดันขึ้นมาเป็นผิวระเบิด องค์นี้เขาผมเรียกว่าผิวระเบิดนะครับเห็นกันแทบ ตลอดทั่วทั้งองค์เลยนะครับเกิดจากพลังงานเกิดจากมวลสาร ข้างในเกิดจากความร้อนข้างในที่ดันออกมานี่นะครับ ก็ส่องให้เห็นเนื้อนะครับ เพื่อนดูไปเรื่อยๆนะครับ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างขออภัยนะครับ เทคโนโลยีไม่เท่าไหร่ นี่นะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นจังหวะจังหวะไปเหมือนกันนะ บนล่างซ้ายขวามีให้เห็นหมด ที่กำลังจะดันขึ้นแล้วก็ดันมาแล้วก็มีนะครับนี่แหละ เนี่ยที่เห็นตามรอยเนี่ย ขยายมาอีกได้ไหม มันแตกครับภาพมันแตกเพื่อนๆขออภัยเด้อ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันสภาพเหมือนกัน มันแตกมันแตกขยายเยอะมันแตกภาพแตก มีหน้านะครับว่าพระทำไมบางทีมันก็ลานเนาะ พระมันลานมันแตกมันร้าวอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นสาเหตุนี้มันมีความร้อน อ่าในที่ที่เขาอยู่นะครับที่เย็นที่ร้อนที่หนาวจะมีการยุบตัวขยายตัวแบบนี้แต่อันนี้มันแปลกอย่างของพระขุนแผนเนี่ยเขาจะดันขึ้นมานะครับดันขึ้นมาเหนือผิว นะมวลสารให้เห็นพลายมั่งให้เห็น พระผงวิเศษอะไรต่างๆให้เห็นเป็นแบบนี้นะครับพระขุนแผน พระของพายกุมารของหลวงปู่ทิมเนี่ยนะครับ มาดูส่วนที่ผมอยู่ในซีนนะเพื่อนนะ วันนี้คุยกันว่า พระ แตก <laughs> พระระเบิดนะครับ นี่ก็ออกมาเป็นแบบหนึ่งนะครับอยู่ในซีนนะครับนานแล้วครับองค์นี้เป็นสิบปีแล้วมั้ง นะครับเป็นสิบปีอยู่ในซีน กันแมง ดูนะครับมันเขาก็จะเป็นใยขึ้นมา ใยผมนึกภาพเวลาเรามีเส้นผมเนาะเราหวีผมเนาะ พลังงานไฟฟ้าสถิตเนี่ยมันมันก็จะไปไปดูดดูด เส้นผมนะเสียงตับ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 นะครับแล้วก็มาดูดเกาะติด อันนี้ผมสังเกตนะครับทำไมมันเป็นใยในส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับเนี่ยเนี่ยมันเป็นมันไม่ไม่ได้ขึ้นทั้งหมด เสร็จแล้วมันมีมันมีพลังงานมันมีความร้อนที่มามารวมกันแล้วเกิดมาใยก็มารวมกันอยู่ตรงนี้ที่เดียวที่หนึ่งเนี่ย เขาจะมาเป็นที่ที่ใดที่หนึ่งของเขา เป็นจุดๆแบบนี้นะครับ ดูข้างหลัง เขาก็จะมารวมกันเนี่ยอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมารวมกันในจุดนี้มารวมกันเป็นจุดๆไป ทำไมตรงอื่นมันไม่ขึ้นเกาะรวมนะครับอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่แปลกใจอยู่เนาะ อันเนี้ยเขาก็มารวมกันอยู่ตรงนี้มันเป็นใยคล้ายๆกับเส้น เป็นใยเป็นเศษฝุ่นเศษอะไรก็ตามเหอะที่มันอยู่องค์พระนะครับแต่ว่าเขาจะรวมๆไหลๆสไลด์กันมามากองมารวมกันอยู่ตรงนี้ เนี่ยนะครับ เศษฝุ่นเศษอะไรที่อยู่บนพระผมไม่ได้ปัดได้เช็ดอะไรครับเนี่ยเนี่ยครับพวกนี้จะสะอาดสะอ้านนะครับ ผมก็คิดเสียว่าคิดว่านะอันนี้มันจะเป็นพลังงานเป็นความร้อนที่อยู่ในส่วนนั้นก็จะดูด ดูดมารวมกันนะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่แปลกนะครับอันนี้เราศึกษา สันนิษฐานกันไปนะเพราะองค์นั้นนะมันเห็นระเบิดก็คือเขาร้อนเขามีพลังงาน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเขาจะอยู่อย่างนี้นะครับนี่นี่นี่เขาจะอยู่เป็น ส่วนๆของเขาอยู่นะครับ แต่อันนี้ก็ถ้าว่าจะระเบิดอันนี้ก็ระเบิดเหมือนกันนะครับมันบินมันอะไรเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้มารวมกันนะ เขาจะอยู่นี่อย่างนี้เริ่มเริ่มมานี่อย่างนี้เริ่มมา มาดูข้างหน้า อันนั้นคือส่วนที่ระเบิดแล้วก็เป็นไปรวมกันที่มันเป็นอะไรที่มันสกปรกหรือมันเกาะอยู่ตามผิวผ้าเขาก็จะไปรวมกันอย่างนั้นแต่ทีนี้ อันนี้เนี่ยเขาดันขึ้นมานะครับเป็นผุดๆขึ้นมานะครับผมเรียกเองว่าเป็นพูดพายผงพาย นี่นะครับ อันนี้ดันขึ้นมานี่เป็นสีขาวๆอันนี้จะเป็นคราบเป็นฝ้าเป็นอะไรก็ตามเถอะ และส่วนอีกอันที่ดันขึ้นมาก็เป็นน้ำว่านนี่นะครับนี่น้ำว่านเขียวๆนะครับ เสน่ห์สวยงามนะครับผมดูแล้วนะ นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่ที่บอกอะไรหลายอย่างดูเพื่อนดูนะเดี๋ยวโอ้ยเนี่ย ผมก็มานั่งดูเอ๊ะมันเกิดจากสาเหตุอะไรทั้งๆที่มันอยู่ในซีนนะครับนี่นี่นะครับเขาก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้ เนี่ยนะครับเขาจะมาเป็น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 ที่ของเขาอยู่ นะครับ นะไม่ไม่ไม่ใช่องค์เดียวนะไม่ใช่องค์เดียวนะครับมันหลายๆองค์นะครับมันหลายๆ อ่าหลายๆองค์ อย่างองค์นี้นะองค์นี้ผมก็เก็บไว้ในซีน อันเดียวกันเลยนะครับที่ที่เก็บไว้ไม่ได้แกะเลยนะครับนี่นานมากแล้วนะครับเนี่ยผมซีนไว้นี่ อันนี้อันนี้นานมากดูเขาคาบเขาขึ้นนะครับเพื่อน คาบเขาขึ้นเขาขึ้นมาเองแบบนี้ นี่แหละ อันนี้น่าจะอยู่ข้างนอกเดี๋ยว อ่าอยู่ข้างนอกนะอยู่ข้างในดูนะครับมันจะเป็นอะไรเพื่อนๆดู แต่ได้ถ้ามีกล่องมันจะเป็นคราบเป็นฝ้าเป็น มวลสารเป็นอะไรก็ไม่รู้ล่ะที่ดันขึ้นมานะครับเขาจะเกาะติดแบบนี้เต็มไปเลยนะครับไม่ใช่ว่าน้อยๆ ผมดูแล้วก็ถือว่าสวยงาม มันเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะครับเอาไว้ศึกษาเดี๋ยวต้องคงต้องดูกันต่อไปว่าที่ดันขึ้นมานะมันคืออะไร ครับ เพราะตอนที่ซีนเราไม่ได้ปัดทำความสะอาดอะไรทั้งสิ้นนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ความชื้นบ้างความร้อนบ้างความอะไรต่างๆนะครับนี่เขาขึ้นทั้ง ทั้งหมดนะครับ มันไม่ใช่ว่าเฉพาะด้านหน้าด้านเดียวนะครับเขาขึ้นทั้งองค์นะองค์นี้นะ ผมเฝ้าสังเกตเยอะเขาเขาจะเยอะขึ้นมาเรื่อยๆ แต่องค์นั้นเขาขึ้นมาเป็นจุดแล้วก็ระเบิดเลยครับ เนี่ยด้านหลังนะครับเพื่อนดูนะ ขึ้นมาตามตะกรุด ก็จะขึ้นแบบนี้ เพื่อนๆมีลักษณะแบบนี้ก็โชว์กันขึ้นมาผมก็ว่ามันเป็นเสน่ห์แบบหนึ่ง ของพระนะครับ และก็มีองค์ที่ผมยิ่งยิ่งดูยิ่งยิ่งเก็บ ยิ่งยิ่งส่องยิ่งอะไรยิ่งชอบนะครับอันนี้จะเป็นองค์ที่หวงอีกองค์หนึ่งนะครับหวงมากนะครับองค์นี้นะ เขาสวยมากนะครับสวยดูสีสันเขานะครับเพื่อนๆนะโอ้โห ดูนะครับนี่ออกโทนนี้เลยนะครับ ดูนะครับทั้งสวยทั้งคมด้วยนะพระองค์นี้ แต่ก่อนเขาก็ไม่ได้มาขึ้นแบบนี้นะ เพราะมันโดนมือโดนอะไรมันสัมผัสออกไปแล้วทีนี้เราก็มาซีนไว้เพราะผิวเขาจะ เป็นข้าวเหนียวนำเยอะแล้วก็มันจะค่อนข้างจะบอบบางตกก็ เรียบร้อยแหละผมว่าต้องบินต้องกระแทกโดนกระแทกแล้วก็มดแมงอะไรมาแทะผมก็ต้องซีนไว้ ดูนะครับสภาพเขาขึ้นฝั่งนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะเริ่มขึ้นแล้วครับ อันนี้ก็อันนี้ก็เริ่มขึ้น แทรกซึมผสมผสานกับกับบอลนะครับ ขุนแผนระเบิดขุนแผนระเบิดผิวระเบิดนี่นะครับคราบนี้ไหมครับจะเริ่มขึ้น อันนี้คือด้านหลังนะครับเขาจะเริ่มขึ้นมาให้เห็น ผมก็จะเก็บไว้อย่างนี้ดูการเปลี่ยนแปลงของเขาอีกต่อไปแต่ท่านข้างหน้าเนี่ยโอ้ยข้างหน้านี่ดูดูไม่จืดนะครับ ดูนะครับสวยครับสวย เนี่ยข้างหน้าเขาขึ้นมาแล้วก็ไม่ใช่แค่แค่นี้ครับมันมีมันมีหลายองค์ครับมันมีหลายองค์ มีหลายองค์แล้วก็หลายเนื้อที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ นี่นะครับก็ถือว่า เป็นอีกอันหนึ่งนะในการ ศึกษาในการเรียนรู้กันว่าพระขุนแผนเขาจะมีลักษณะประมาณแบบนี้อยู่ นะครับองค์องค์นี้ผิวระเบิดองค์นี้ก็จะดันอันนี้ผิวระเบิดอันนี้จะดันขึ้นมาเนาะเป็นคราบรวมทั้งองค์นี้เนี่ย นะครับดันขึ้นมาจะมีอีกหลายองค์อยู่ที่ในซีนองค์นี้ก็จะคล้ายๆกับองค์เมื่อคราวครั้งองค์ก่อนนะครับมันที่จะมี เป็นผงผงเป็นขุยๆอะไรมาเกาะนะครับ กำลังดูอยู่นะครับองค์นี้เหมือนกันนะ เขาจะเริ่มเข้ามาเกาะเหมือนกันในบางส่วน เดี๋ยวมาดูองค์ที่อยู่นอก อยู่ข้างนอกไม่ได้ใส่ซีนอะไรไว้เดี๋ยวผม เอามาให้ดูอยู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนั่นเพื่อนนะ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมไม่ได้ปิด นะครับ ผมไม่ได้ปิดซีนไว้นะครับดูดูดูว่าเนี่ยเขาเขาเขาจะมาอยู่แบบนี้ของเขานี่ นี่นะครับ นี่ครับเขาจะมาเป็นจุดเป็นจุดอยู่รวมกันแบบนี้นะครับ อะไรที่มันเป็นฝุ่นสกปรกอะครับเขาก็จะมาแบบนี้ นั่นจอตรงนั้นไม่ใช่แมงเข้าเราบนนั้น ตายเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องเป็นรูๆอยู่เนี่ยผมต้องจัดการซะแล้วนี่ นี่แหละครับมันต้องซีนเห็นไหมครับเนี่ยเขาจะอยู่อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ คือมันไม่ได้อยู่ทั่วองค์นะครับเขาจะรวมกันเป็นกลุ่มแบบนี้อยู่ แปลกดีนะครับแปลกดีนะครับ เนี่ยเขาจะอยู่รวมกัน อยู่ที่ไหนเขาก็จะมาเกาะกันแบบนี้นะครับ คือเขาต้องมีอุณหภูมิเนาะผมว่าเนาะ ข้างในองค์พระเขาต้องมีอุณหภูมิร้อนหนาว นะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับสะอาดสะอ้านทั้งหมดเลยแต่มาเกาะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหาวิธีการเก็บรักษาเนื้อพระแล้วนะครับนี่นะครับเขาจะมารวมกันเป็นจุดๆแบบนี้เป็นฝุ่นที่มันเศษ คราบที่มันติดอยู่ผิวพระนั่นแหละครับ มันมีแทบทุกเนื้อครับเพื่อนๆทุกวรรณะ ที่เป็นสภาพแบบนี้ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูกันไปอีกนะครับนะวันนี้ดูไม่หมดหรอก ก็ดูกันไปอีกนะครับดูกันไปอีกในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะลงขุนแผนสิบห้าอีกนี่แหละกดติดตามกันไว้นะครับ เดี๋ยวจะเอาผิวขุนแผนสิบห้าอันนี้มันฉ่ำๆออกมาหนึบมือ หนึบมือนุ่มมือ หนึบมือนุ่มนุ่มมือนะครับนะ มันจะมีบางองค์ที่มันแข็งแข็ง มันไม่ใช่แห้งสิ ไม่ใช่เรียกแข็งนะเป็นแห้งนี่ผิวแห้งนะครับ แต่ไม่แข็ง แล้วอีกอันหนึ่งพระโรงงานที่แข็งแข็งเนี่ยมันต่างกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับดูนะครับ อ่ะในคลิปต่อไปเดี๋ยวมาดูกันมาดูกันเนาะ โอเคขุนแผนผิวระเบิดดูองค์นี้นะครับระเบิดเหมือนกันนะครับนี่แต่มันมากมันน้อยดูนะครับเขาดันขึ้นมา นี่ครับผ่านกาลเวลานะครับ เป็นอีกหนึ่ง ประเด็นหนึ่งอย่างที่เอาไว้ศึกษา ดูเวลาเราไปเจอพระที่ไหนก็ตามนะครับแม้แต่ว่าวันณะอื่นๆอย่างองค์นี้ก็เหมือนกันนะครับนี่มันเกิดอะไรขึ้นนี่อย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับนี่แหละปุดปุดตะปุดตะปีดหนึ่งเกิดจากมวลสารที่เขามันเกินล้นมานะครับก็มีนะครับหรือดันมาจากข้างในก็มีนะครับโอเคนะครับ วันนี้ก็ เอาเพียงเท่านี้ก่อนนอนเพื่อนเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวว่ากันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ ฝากดูแลสุขภาพกันทุกท่านทุกคนนะครับนะรอดปลอดภัยจากโควิดบุญญาบารมีหลวงปู่ดูแลคุ้มครองปกปักรักษา เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับในคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากกดติดตาม กันไว้นะครับเพื่อนๆนะครับผมโอเคนะครับมีความสุขทุกทิวาราตรี นะครับขอบคุณมากครับจากสะออนอุดรทีวีพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ